สวัสดีครับวันนี้เราจะมาอธิบายนะครับข้อดีนะครับ3ข้อนะครับสำหรับ การให้ลูกปลากินอาหารผสมฮอร์โมนแปลงเพศนะครับข้อที่1เลยนะครับก็คือลูกปลาเนี่ยจะโตไวและมีน้ำหนักเยอะนะครับยกตัวอย่างนะครับในชุดนี้จะเป็นปลานิลนะครับ
ถุงมือนะผมใช้ถุงพลาสติกก๊อบแก๊ปนี่แหละ
ปลานิลปลาทับทิมพวกนี้นะครับถ้าเป็นเพศผู้เนี่ยจะโตไวและมีน้ำหนักเยอะกว่าปลาเพศเมียนะครับเพราะฉะนั้นปลาทับทิมปลานิลเนี่ยเราจะแปลงให้เป็นเพศผู้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยฮอร์โมนแปลงเพศเนี่ยมันสามารถใช้ได้ทุกปลาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาอะไรก็แล้วแต่เราต้องดูนะครับว่าปลาสายพันธุ์นั้นๆน่ะ เพศไหนนะครับมีลักษณะที่ตัวใหญ่กว่าแล้วก็โตไวกว่าครับเราก็แปลงเป็นเพศนั้นนะครับ อย่างปลานิลปลาทับทิมเนี่ยเราก็จะให้กินฮอร์โมนแปลงเพศนะครับชุดนี้นะครับ25วันกินติดต่อกันนะครับตอนนี้ผ่านมาได้สักประมาณสัก เกือบ10วันแล้วนะครับ ข้อดีข้อที่2นะครับก็คือนะครับจะเห็นได้ว่าปลาที่กินฮอร์โมนแปลงเพศเนี่ยอาหารผสมฮอร์โมนแปลงเพศเนี่ย ไซส์เนี่ยครับเห็นไหมครับว่ามันจะเกาะกลุ่มเท่าๆกันเลยนะครับ เรียกว่าไม่มีแตกไซส์ไม่มีโดดไซส์เลยนะครับ ข้อดีของการที่ปลาเนี่ยไม่แตกไซส์ก็คือ มันจะกินอาหารได้ในสัดส่วนที่พอดีพอดีกันนะครับทุกตัวจะได้กินอาหารเท่าเทียมกันหมดเลยนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ให้กินฮอร์โมนแปลงเพศเนี่ยแม้ว่า ในธรรมชาติเนี่ยปลามันจะเป็นเพศผู้อยู่แล้วถ้าไม่ได้กินฮอร์โมนแปลงเพศเนี่ยบางทีมันโตไม่เท่ากันนะครับพอมันโตไม่เท่ากันเนี่ยทีนี้ไอ้ตัวไหนที่ตัวใหญ่กว่าแข็งแรงกว่าก็จะกินอาหารได้รวดเร็วกว่านะครับ ไอ้ตัวที่โตช้าหรือตัวเล็กกว่าก็ กินได้ไม่ทันนะครับกินได้น้อยเพราะฉะนั้นการที่ให้ปลากินฮอร์โมนแปลงเพศเนี่ยอาหารผสมฮอร์โมนแปลงเพศเนี่ยนะครับมันจะทำให้ปลาเนี่ยมีขนาดเท่าๆกันนะครับมีประสิทธิภาพในการว่ายแย่งกินอาหารได้เท่าๆกันนะครับ เห็นไหมครับดูเห็นชัดๆเลยนะครับว่าไซส์มันจะเท่ากันหมดเลยนะครับ ส่วนข้อดีข้อที่3ก็คือมันจะทำให้ปลาเนี่ย โตค่อนข้างไวนะครับยกตัวอย่างปลานิลปลาทับทิมนะครับจะเฉลี่ยได้ไซส์1กิโลเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 6-8 เดือนนะครับแต่ถ้าเราไม่แปลงเพศปลานะครับ ในธรรมชาติเนี่ยถ้าปลาออกลูกมาเราก็ตีไปเลยจะเป็นตัวเมีย 60% นะครับตัวผู้นะครับ 40% นะครับใน 40% นั้นน่ะบอกได้เลยนะครับถ้าไม่ได้กินฮอร์โมนแปลงเพศเพื่อแปลงเพศให้มันเป็นเพศผู้อยู่แล้วเนี่ย มันก็จะโตได้เรียกว่าไม่ถึง1กิโลนะครับไซส์เต็มที่ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 7-8 ขีดนะครับที่เคยทำการทดลองไว้นะครับก็คือปล่อยให้ปลาออกลูกมาเองนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการแปลงเพศอะไรนะครับไอ้พวกที่เป็นตัวผู้เนี่ยก็จะอยู่ที่ ราวๆ 7-8 ขีดนะครับในระยะเวลาการเลี้ยง 6-8 เดือนนะครับ แต่ถ้าถามว่ามีสิทธิ์ไปถึง1กิโลต่อตัวไหมมีสิทธิ์นะครับแต่อาจจะใช้เวลาถึง1ปีนะครับแล้วก็ไม่ได้โตได้ถึง1กิโลทุกตัวด้วยนะครับ
บ้างเล็กน้อยนะครับแต่ไม่เยอะนะครับจะหนักทางปลาทับทิมเยอะนะครับ
เพราะฉะนั้นการให้กิน อาหารที่ผสมฮอร์โมนแปลงเพศเนี่ยมันก็จะมีข้อดีอยู่3ข้อนะครับอย่างที่กล่าวมานะครับก็คือ
แต่เนี้ยอายุมันเกินแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะลองดูครับถ้าอายุมันเกินเนี่ย
ทำให้ปลาโตไวได้น้ำหนักเยอะนะครับ
อันนี้น่าจะประมาณ 10 กว่าวันแล้วแหละ
แล้วก็ช่วยไม่ให้ปลาแตกไซส์นะครับแล้วก็ช่วยทำให้ปลาเนี่ย
ถ้าอายุมันเกินระดับ 10 วัน10 กว่าวันเนี่ยเราจะลองให้ฮอร์โมนแปลงเพศ
โตได้ไวนะครับตามระยะเวลาที่เรากำหนดนะครับ
ที่ผสมกับอาหารนะครับลองดูนะครับว่า
จะได้ไม่เปลือง
มันมีโอกาสไหมนะครับที่จะ
ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ เรื่องอาหาร แล้วก็การ ดูแลรักษาบ่อหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ ที่จะแฝงมานะครับ